ดูละครย้อนดูตัว ไม่ต้องกลัวเปิดช่องเก้า ที่นี่มีคาราบาว คาราบาวเดอะซีรีส์จากดนตรีที่ยืนยงดำรงผ่านเป็นตำนานแห่งสังคม30 ปี กว่า500เพลงชีวิตที่หลากสี เป็นซีรีส์ที่หลากหลายตัวละครทุกบททุกตอนเข้มข้นเรื่องของคนเวียนว่ายสู้ให้ถึงที่มันหมายหมายมันในชัยชนะ คาราบาวเดอะซีรีส์เพชรน้ำดีแห่งโลกมายาโปรดอย่าได้กระพริบตา ชีวิตที่ดีกว่ารอคุณอยู่ รอคุณดูคาราบาวเดอะซีรีส์
สวัสดีครับ
ครับ
พบกับคาราบาวเดอะซีรีส์นะครับ ตอนนี้เป็นตอนราชาเงินผ่อนนะครับ คือกระแสของสังคมไทย เอาทั่วโลกเลยดีกว่าเรื่องการเงิน การผ่อนของเนี่ยเป็นมนุษย์เราเนี่ยมัน ผูกติดกับการ ต้องกินต้องใช้ นะครับ แต่ว่าเราบางทีเราก็หาเงินได้ไม่พอที่จะ กินใช้อยากได้รถยนต์อยากได้ทีวีอยากได้อะไรเนี่ย
ใช่
มันไม่ทันกับ รายได้ประจำเดือนเราอยากได้ก่อนนะ
คือสมัยก่อนนี่ไม่มีปัญญาหรอกครับที่จะซื้อเงินสดก็ต้องผ่อนเอา
แนวดนตรีเพลงเนี่ยเราคิดกันถึงเพลงลูกทุ่งนะที่ จำได้ว่าแอดบอกว่าเล็กทำ intro ให้ มันแบบ เหมือนเพลงฝรั่งแบบซันตาน่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าให้มีความเป็นไทย เข้ามาด้วยนั่งนึกอยู่ตั้งนานแล้วก็มันยังไงดีนึกถึงเพลงลูกทุ่งที่มันตื้อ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 อะไรเงี้ยแบบมันเป็นไทยอ่ะ
มนุษย์ไทย
เราก็มาปรับให้สำเนียงมันเป็นฝรั่งให้เสียงมันเป็นฝรั่งซะแต่ว่า ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นของไทยด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยได้มันเป็นที่มาของ intro ราชาเงินผ่อนตรงนี้ครับ
ทีนี้พอมาเป็นละคร The Series นะครับก็ไปติดตามชมว่าจะสนุกขนาดไหนครับเหมือนจะผ่อน แบบชีวิตจริงหรือเปล่าครับ
เยี่ยมเพราะโจรเป็นคนอย่างข้าเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทยทำงาน
ดีใจสิถามได้ ได้เลื่อนตำแหน่งแถมได้เงินเดือนเพิ่มอีกตั้ง8,000เป็นใครไม่ดีใจอะฮะ ยัง ก็โทรบอกแกคนแรกนี่แหละบอย แต่ว่านี่ฉันถึงคอนโดแล้วแหละ กะว่าจะมาบอกด้วยตัวเองไม่อยากโทรเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ อ่ะ โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวฉันขึ้นลิฟต์แล้ว คุยกันบ๊ายบาย
ไหนลองยิ้มหัวเราะสิครับ
ทำไมอะ
โอ้น่ารักจริงๆเลยโอ้ชอบเลย ตายโอ้ยนี้สวรรค์ทรงโปรด
พี่ชาร์ตอะ
ทำไมล่ะครับ แหม
ปากหวานอย่างเงี้ยตลอดเลยอะ
ขอหอมสิ
ชัด ฉันกะว่าจะไปเซอร์ไพรส์มัน มันก็เซอร์ไพรส์ฉันกลับ หนักกว่าเดิมอีกอะ ไอ้เลวเว้ย
แล้วนี่แกจะเอาไงต่อ
คงต้องเลิกปะวะ ฉันอยากจะเอาน้ำกรดสาดมันทั้งคู่เลยอะ
ใจเย็นดิ นี่แกจะอารมณ์ร้ายไปไหนเนี่ยฮะ
ผู้ชายบนโลกมีตั้งเยอะแยะ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับแฟนฉันด้วยอ่ะ
เขาอาจจะเชื่อมั่นในรสนิยมแกก็ได้นี่ ก็แกรสนิยมดีนี่
ถ้าฉันรสนิยมดีจริงอ่ะ ทำไมฉัน ต้องทิ้งฉันไปหานางหมวยนั้นด้วยอ่ะ เพราะมันหมวยกว่า เอ็กกว่าขาวกว่าสูงกว่าฉันใช่ไหมอะแก
เฮ้ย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 นี่แกจะทำร้ายตัวเองทำไมเนี่ย เดี๋ยวโต๊ะก็พังหมดหรอก เออ ตอนนี้แกต้องตั้งสติ ต้องเข้มแข็งไว้ ไม่ต้องร้องไห้
ฉันมันถูกแฟนหักหลังไม่ใช่ร้องไห้ฉันทำอะไรวะ
แกต้องยิ้มไง ยิ้มให้กว้างๆ
มันจะยิ้มทำไมล่ะคนมันเสียใจเว้ย
นี่แกไม่เคยได้ยินเหรอว่าเวลาเลิกกับแฟนอ่ะ การแก้แค้นที่ดีที่สุดอ่ะ คือการทำชีวิตให้ดีที่สุด
ทำชีวิตให้ดีที่สุด
อืม ใช่
แล้วชีวิตที่ดีมันคืออะไรอ่ะ
เออ เอา เอา
หลิน เป็นยังไงบ้าง เมื่อวานได้ข่าวว่ามีปัญหากับชัดเหรอ
ไอ้ชัดนี่มันแย่มากเลยเนาะ ถึงแม้ว่าแกจะอยู่ห้องนั้นกันสองคนเนี่ย ชัดก็ไม่ควรจะเอาผู้หญิงมานอนด้วยอะ
ทราย
ฉันขอโทษ อารมณ์มันขึ้นอะเลยพลั้งปากไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอก ฉันฟังได้
แล้ว เรื่องมันคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปปิ๊งกันตอนไหนอะ พอมารู้อีกทีมันก็นอนด้วยกันแล้วอะ ถ้าเกิดเมื่อคืนฉันมีปืนนะป่านนี้ฉันขึ้นหน้าหนึ่งไปแล้ว
แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะ ว่าคนอย่างชัดเนี่ย จะชอบผู้หญิงสไตล์สกอยแบบนั้นอะ
แหม มันก็เป็นเรื่องปกติ ผู้ชายเนี่ยนะ ชอบมองของสวยๆงามๆภายนอกอยู่แล้ว
นี่ฉันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คือแกเนี่ยนะ เป็นคนมีความโครงของความสวยอยู่แล้ว เพียงแต่แกเนี่ยไม่ได้แต่งตัว ไอ้ชัดมาเลยมองไม่เห็น
จริงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ แกต้องทำตัวเองให้ดูดี ทำให้ไอ้ชัดเนี่ยรู้สึกว่าเสียดายแก แล้วก็กระอักเลือดตายไปเลยแก
ฉันชอบความรู้สึกตอนช้อปปิ้งมากที่สุดเลย ทุกครั้งที่ฉันเครียดเนี่ยนะ ออกมาช้อปปิ้งทีไรเนี่ยความเครียดหายแวบเลย อะ ชอบสีไหน
สี
ไม่ต้องละ เอาทั้งสามสีเลย
ซื้อทีเดียว3ตัวเลยนี่นะ
ก็เธอเครียดต้องปลดปล่อย
แต่ ไม่มีตังค์ว่ะ
นี่ เธอไม่ได้ใช้บัตรเครดิตเหรอ
ใช้ แต่
จะลังเลอีกทำไมล่ะ เธอเพิ่งเงินเดือนขึ้นนี่ เดี๋ยวเราไปขอปรับวงเงินบัตรเครดิตเพิ่มก็ได้ ทีนี้อยากรูดอะไรนะ ก็รูดได้ตามสบายเลย อยากจะมีชีวิตดีๆเนี่ย ก็ต้องเริ่มให้อะไรดีๆกับชีวิตก่อนสิ
ก็จริง
นี่แกรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีอำนาจมากที่สุด
เงินเหรอ
ไม่ใช่ เครดิต ถ้าเรามีเครดิตเนี่ยนะเราก็ทำได้ทุกอย่างที่อยากทำ แล้วก็เป็นได้ทุกอย่าง ที่อยากเป็น
รับข่าวทางมือถือจากสำนักข่าวไทย FB Hybrid Battery สนับสนุนโดย True Move H
ดูมีความสุขดีเนาะ
หลินดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
แสดงว่าแต่ก่อนนี้เราดูไม่ดี ชัดก็เลยทิ้งเราไปหานางสกอยหน้าปลวกนี่
แล้วเธอจะมาหาเรื่องเราทำไมอ่ะ
ที่มาเนี่ยไม่ได้มาหาเรื่อง จะมาขอบใจเธอสองคนที่ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้น ส่วนเธอ ก็ทนแทะขยะมือสองของฉันต่อไปแล้วกันฉลอง
มาแล้ว เฮ้ยหลิน หรือว่าแกจะลืมจ่ายค่าไฟ
ก็ไม่นะแกเพราะว่าฉันให้หักจากบัตรเครดิตนั่นแหละ
แล้ว แกจ่ายค่าขั้นต่ำบัตรเครดิตทุกเดือนหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ